รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีเด็ดเมืองไทย และผมเอิร์ธสารอิทธิสุขนันท์ครับ รวบรวมเรื่องราวความเด็ดมาฝากคุณผู้ชมบ่ายวันอังคารแบบนี้เหมือนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้เรื่องราวที่เราจะนำเสนอกันครับ จริง ๆ แล้วรูปแบบของการท่องเที่ยวในบ้านเราครับ มีทั้งท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ ท่องเที่ยวเรื่องราวของอาหารการกิน และท่องเที่ยวแบบวัฒนธรรม จริง ๆ แล้วการท่องเที่ยวแบบวัฒนธรรมนะครับ นอกจากได้เรื่องของความสนุก ความสวยงาม ยังมีเรื่องของความสุขใจ ซึ่งจริงๆแล้วการท่องเที่ยวแบบวัฒนธรรมของเรานอกจากสถานที่ครับ ยังมีวัฒนธรรมอีกหลากหลายรูปแบบที่เราสอดแทรกเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการพูด วัฒนธรรมการกิน วัฒนธรรมภาษา และก็อีกหลากหลาย เดี๋ยววันนี้เราคุยกันนะครับในทีเด็ดเมืองไทย แต่ว่าช่วงแรกของรายการไปพบกับเรื่องราวเด็ด ๆ อีกหนึ่งเรื่องที่รอคุณผู้ชมอยู่ก่อนครับ
Uh-oh. I don't know about you, but I'm feeling twenty-two. Everything will be alright if you keep me next to
ช่วงนี้สนับสนุนโดยจังหวัดชลบุรี
But I'll bet you want to. Everything will be.
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กับพี่นัทนะครับหรือว่าคุณครูนัทของน้องๆที่มาฝึกเรียนนวดแผนไทยนะครับที่ศูนย์ฝึกอาชีพนัชชาสปาแอนด์บิวตี้นั่นเองครับสวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันรอบที่สองนะครับพี่สบายดีนะครับ
ค่ะ สบายดีค่ะ
แต่ว่ามารอบนี้สังเกตดูนักเรียนเนี่ยเป็นเด็กและเยาวชนซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
นะครับพี่นัทบอกคุณผู้ชมนิดนึงเผื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้จักพี่นัทย้อนกลับไปถึงตอนที่เปิดโรงเรียนแห่งนี้มีที่มายังไงครับ
ค่ะ ก็คือเริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือเราทำธุรกิจในด้านที่ผลิตนะคะ เครื่องสำอางนะคะ
ครับผมอ
ในครอบครัวเราเนี่ยผืลิตหยูกยามาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณทวดเลยใช่ค่ะช่วงรุ่นหลังมาก็เราก็ปวดเมื่อยนะคะเป็นอัมพฤกษ์เราก็
ม พวกสมุนไพร ครับผม อืม คือตัวพี่นัทเนี่ยนะเป็นอัมพฤกษ์ครับผม
มาได้มาใช่ค่ะ ค่ะ ก็ได้มาเรียนรู้เรื่องศาสตร์ตรงนี้นะคะ ปู่ย่าตายายสอนมา แล้วก็สุดท้ายก็คืออ่ามันมีช่วงหนึ่งที่เราร่างกายเราแย่ละ
ครับ
เราหายจากศาสตร์นี้ เราก็เลยเป็นจุดที่เราต้องสอนละ ก็คือให้ความรู้วิชาด้านนี้มาโดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ ครับผมคือทุกวันนี้อาการอัมพฤกษ์ของพี่นัทนี่คือหาย
ค่ะ ค่ะ
สนิทเลย
หายเลยค่ะ
ก็คือจากการนวดเนี่ยนะฮะแล้วก็ใช้สมุนไพรที่ตัวเองคิดค้นขึ้นมาในการนวดควบคู่ไปด้วย
ใช่ค่ะ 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 เดินได้ปกติ
ครับผมแล้วมีกติกาการสอนยังไงบ้างฮะ
ก็คือถ้าเด็กและเยาวชนทั่วไปนะคะบุคคลพิการเด็กกำพร้าค่าครูหนึ่งบาทนะคะ
ครับ หนึ่งบาทบาทเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ค่ะแต่ถ้าบุคคลทั่วไปมีรายได้หน่อยก็พันเก้าพร้อมที่พักพร้อมอุปกรณ์สอนจนเป็น
ครับผม ครับผม พูดถึง เอ อี ซี บ้างครับคือตอนนี้มีหลักสูตรเรียนหรือว่ามีการเอ่อพี่นัทมีการไปอบรมอะไรเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
เอ อี ซี แล้วเอาเข้ามาใช้ในหลักสูตรการเรียนการสอนที่นี่ไหมฮะ
ค่ะก็คือภาครัฐนะคะก็ส่งเสริมอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราเป็นกลุ่ม
ครับ
โอท็อป นะคะเป็นสินค้า โอท็อป ที่ผลิตมานะคะเป็น โอท็อป ห้าดาวของจังหวัดชลบุรีเราอยู่แล้วเนี่ยจะทางภาครัฐจะให้เรา มีการพัฒนาแม้กระทั่งแบรนด์ณเวลานี้ก็ต้องมีภาษารัสเซียนะภาษาอังกฤษต้องครบถ้วนนะ
ครับ อ๋อนี่นี่นี่
สติกเกอร์หรือแบรนด์คุณจะต้องพัฒนา
ครับ
packaging คุณต้องพัฒนาทุกอย่างเลย
อืม คือชาวต่างชาติเห็นต้องรู้ว่าคืออะไร
ใช่ค่ะ
พนักงานที่จะมานวดเนี่ยมีการพัฒนายังไงบ้างให้เหมาะกับ
คือ ค่ะ
เอ อี ซี ครับ
ค่ะแรงงานนะคะในเมื่อเรียนนวดแผนไทยแล้วผ่านแล้วได้ใบประกาศจากสมาคมแพทย์แผนไทยแล้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงคุณก็ต้องขยับขั้นสอบมาตรฐานของกรมฝีมือแรงงานขึ้นอีกนะคะซึ่งจะยกระดับมาตรฐานแล้วร้านสปาทั่วไปไม่ว่าห้าดาวไม่ว่าอะไรทุกประเทศเลยรองรับหมดเลยที่มีมาตรฐานตรงนี้
ครับ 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 ครับผม มีการสอนไหมว่าต้องบริการยังไงต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษไหมถึงจะเหมาะกับ
ค่ะ
เอ อี ซี ครับ
คือตรงนี้ต้องฝึกเลยค่ะต้องบอกเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราเราต้องณณปัจจุบันต้องเก่งและภาษาอังกฤษ
ครับ ครับปิดท้ายนะครับอยากให้พี่นัทเชิญชวนคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับอาจจะแบบว่างงานอยู่บ้านอาจจะไม่ต้องแบบว่าไปรับ
ค่ะ ค่ะ
เอ อี ซี เลยก็ได้สนใจอยากจะมาเรียนเอาไว้นวดให้คุณสามีคุณภรรยาที่บ้านหรือว่าอยากจะไปต่อยอดประกอบอาชีพก็ได้เชิญชวนให้เข้ามาเรียนนวดแผนไทยกันครับ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะคือณปัจจุบันนะคะเราขาดแคลนจริงๆนะคะ สังคมไทยณปัจจุบันก็มีการ ยังไงอะครอบครัวเนาะณปัจจุบันคุณพ่อคุณแม่ก็ต่างกันไปทำงานนะคะอยากให้มาช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาตรงนี้นะคะปลูกฝังให้ลูกหลานนะคะมีวิชาอาชีพในด้านแพทย์แผนไทยนะคะก็อยากให้บุคคลที่ว่างงานนะคะต้องการที่จะมีวิชาชีพที่ถาวรแล้วก็หาเลี้ยงตัวเองได้ตลอดชีพก็คือนี่แหละค่ะนวดแผนไทย
จากปัญหาทรัพยากรดินที่เสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว รวมทั้งปัญหาการชะล้างพังทลายของดิน โดยเฉพาะในพื้นที่เกษตรที่มีความลาดชัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงสภาพปัญหาและสาเหตุที่เกิดขึ้น จึงได้มีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานพระราชดำริ ให้ดำเนินการศึกษาทดลอง นำหญ้าแฝกมาใช้ เป็นมาตรการในการป้องกัน การชะล้างพังทลายของดิน และรักษาความชุ่มชื้นให้กับดินในพื้นที่การเกษตร ซึ่งจากผลงานวิจัยที่ผ่านมาพบว่า การตัดหญ้าแฝกคลุมดิน จะช่วยเพิ่มความชื้นในดินได้ถึง สามสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มเติมอินทรีย์วัตถุและการหมุนเวียนของธาตุอาหารพืชให้กับดิน ทุกวันนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าหญ้าแฝกเป็นพืชที่มีศักยภาพสูงในการอนุรักษ์ดินและน้ำ การส่งเสริมขยายผลหญ้าแฝกให้มีการใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะบนพื้นที่สูง ลาดชัน พื้นที่ดินเสื่อมโทรม จึงเป็นเรื่องที่ทุกหน่วยงานควรประสานความร่วมมือกัน ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริให้มากขึ้น
Looking back on younger days, the time is past and nothing stays the same. Ay, ay, ay.
ช่วงนี้สนับสนุนโดย สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดชลบุรี
Hey, hey, hey.
กลับเข้าสู่รายการทีเด็ดเมืองไทยนะครับกับช่วงเปิดโลกชลบุรีสู่อาเซียนครับผมจริงๆแล้วในแง่ของการท่องเที่ยวครับนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเที่ยวน้ำตกภูเขาทะเลเรื่องราวของอาหารการกินการท่องเที่ยวแบบสายวัฒนธรรมก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบครับในการดึงดูดนักท่องเที่ยววันนี้เราคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีครับคุณสามารถเที่ยงพูนวงศ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
จริงๆเราต้องขออนุญาตถามย้อนก่อนครับว่าจริงๆแล้วในเขตชลบุรีหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงการท่องเที่ยวในแบบวัฒนธรรมหรือว่าเชิงวัฒนธรรมได้รับความนิยมยังไงอย่างไรบ้างเอ่ย
ส่วนใหญ่คนที่มาเที่ยวชลบุรีนี่ก็จะเป็น คือนอกจากเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรหมดแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะมาไหว้พระทำบุญ
อืม
นี่มีจุดสนใจอยู่หลายที่ที่ตั้งใจมาเนี่ยก็คือหอพระพุทธสีหิง แล้วก็ศาลหลักเมืองชลบุรี
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะขับรถล้อล้อล้อต่อไปถึงเขาชีจันทร์ที่อำเภอสัตหีบนะฮะ
อืม ครับ
นะถ้าถ้ามาแบบไหว้สิ่งเคารพบูชาเลยฮะคือในในสามจุดเนี้ยเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของชาวต่างจังหวัดหรือต่างประเทศที่มากัน
ครับ ซึ่งถ้าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยครับการท่องเที่ยวแบบนี้ก็ไม่ได้รับความนิยมแค่คนไทยหรือว่าพุทธศาสนิกชนเท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับ โอ้มีทั้งสิงคโปร์มีทั้งต่างต่างประเทศมาฮะคือเดิมเดิมเรามีฝรั่งใช่ไหมฮะมีต่างชาติมาเขาก็จะไปถ่ายรูปศาลหลักเมืองครับแต่ที่สำคัญเนี่ยที่เขาชีจันเนี่ยจะจะมีคนไปเยอะมากประเภทสิงคโปร์จีนเกาหลี
อือหือ
นะฮะและตอนหลังนี้เรา ใกล้จะเปิด เอ อี ซีเราก็จะมีพวกเวียดนามพวกอะไรนี่มาเป็นเป็นชนคือต่างต่างต่างประเทศที่อยู่ใกล้ๆเรา
ครับ อย่างที่แขกรับเชิญของเราพูดนะครับว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี และอย่างนี้เราต้องมีการเตรียมความพร้อมในรูปแบบของวัฒนธรรมอย่างไรแล้วก็ถือเป็นโอกาสทองในการประชาสัมพันธ์กับความสวยงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาลหลักเมือง สิ่งสำคัญที่เป็นน่าเคารพสักการะบูชาของชลบุรีในโอกาสประชาสัมพันธ์แล้วก็เตรียมความพร้อมในการรองรับก็ยังไงบ้างครับ
อีตรงนี้ทางจังหวัดชลบุรีนี่เตรียมพร้อมไว้เสมอฮะ
ครับ
แม้กระทั่งมัคคุเทศก์น้อยก็มีมี
อ๋อ
ศูนย์ท่องเที่ยวต่างๆเรามีหมดนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนี่ยเราเน้นมากอย่างสมมติว่าจุดที่เราจะไปศาลหลักเมืองนี้เราก็จะใช้ให้ความรู้กับเด็กของเราไว้คือคนของคนไทย
ครับ
นะฮะทั้งมีทั้ง หลายภาษาเดี๋ยวนี้เขาได้ทั้งจีนทั้งอะไรนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
มัคคุเทศก์น้อยนี่เขาจะมีทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยของภาษาอีสานภาษาลาวอะไรมีหมดนะฮะอยู่ด้วยกันนะฮะภาษาท้องถิ่นก็ได้ด้วยเนี่ยอันพวกนี้ก็จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ ภาษาท้องถิ่นก็ได้ด้วย เขาก็จะได้บอกข้อมูลที่ถูกต้องเรื่องของประวัติความเป็นมาวิธีการไหว้อย่างไร
เขาบอกข้อมูลที่ถูกต้อง นะฮะ โอ้โหแน่นอน
ลวดลายศิลปะอย่างไร
ในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมเราก็อบรมการไหว้อยู่แล้วอบรมมารยาทไทยอยู่แล้วในในส่วนของเด็กๆพวกนี้นะครับแล้วก็สถานที่ที่เราจะไปแต่ละแห่งเนี่ยมันจะมีเป็นอย่างเขาชีจันเนี่ยฮะ
อืม ครับ
ถ้าท่านได้ลองไปสัมผัสแล้วท่านจะบอกว่าโอ้มันมหัศจรรย์คือคือพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวอ่ะคือทำยังไงก็ได้ให้มีรอยยิ้มกลับไป
อืม ครับผมนะครับซึ่งจริงๆแล้วคำว่าวัฒนธรรมหรือว่าการท่องเที่ยวในเชิงรูปแบบของวัฒนธรรมคงไม่ได้หมายถึงแค่ตัวสถานที่เท่านั้นเพราะมันจะสอดแทรกเข้าไปถึงเรื่องของวัฒนธรรมการพูด
นะครับ ไม่ใช่ อ่า อ่า
วัฒนธรรมการต้อนรับอย่างที่ท่านบอกก็คือแม้กระทั่งการไหว้
ครับ เราเราเราฝึกฮะอันนี้ฝึกยิ้มไหว้ทักทายนี่ต้องเตรียมไว้ฮะ
อ๋อคำนี้เลยนะ
ในส่วนคนของเราผมว่าเมืองเมืองชลเนี่ยมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่ง คือมันเป็นทั้งอะไรทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทั้งทะเลทั้งภูเขาหลายอย่างและก็มีแหล่งประวัติศาสตร์ทั้งสามทั้งสามแหล่งที่กล่าวเนี่ยก็คือเป็นแหล่งที่เราเตรียมพร้อมสิ่งที่สำคัญคือทำยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาประทับใจเรานี่แหละคือสิ่งสำคัญฮะ
อืม อืม และเขาก็จะเป็นทำหน้าที่คล้ายๆกับ พี อาร์
โอ้โห
ประเทศไปเลยเพราะเขาจะไปบอกปากต่อปากบอกญาติสนิทบอกเพื่อนใช่ไหมครับเขาก็จะมีรูปแบบในการชักชวนมาก็จะทำให้ประเทศไทยได้มีโอกาสต้อนรับพวกเขาเยอะมากขึ้นและอย่างนี้ท่านมีอะไรอยากจะฝากเชิญชวนปิดท้ายครับทั้งนักท่องเที่ยวคนไทยและก็รวมถึงชาว
แน่นอนนะฮะ ก็เหมือนกับ
เอ อีซีที่ปีหน้าเราก็จะเป็นการเปิดเต็มรูปแบบของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกับเส้นทางทั้งเรื่องของวัฒนธรรมมาสัมผัสหลากหลายรูปแบบทุกเรื่องมีเรื่องราวแล้วก็มีคุณค่ามากที่ชลบุรี
ครับ ชลบุรีเป็น พื้นที่แบบมีมนต์เสน่ห์นะฮะผมมาอยู่ด้วยนี่นี่สองปีแล้วยังติดเลยฮะคือมีหลายๆอย่างมัน มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะทะเลภูเขาน้ำตกอะไรมีหมดแล้วก็สิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ทางด้านวัฒนธรรมมีอยู่เยอะมากเป็นเมืองของพระเจ้าตากสินท่านมาหยุดทัพที่นี่อะไรที่นี่แล้วก็
ครับ
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรา สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งดีๆถือว่าเป็นของโลกก็ได้นะอย่างเขาชีจันทร์อย่างอะไรนะฮะ แล้วพระพุทธสีหิงค์นี่ก็ อยู่มาตั้งแต่เราเกิดแล้วฮะเรารู้จักท่านมาตั้งแต่เราเกิดแล้วแล้วก็อยากให้พี่น้องได้มาเยี่ยมชมมาเที่ยวกัน
ครับ
ที่ที่สำคัญที่สุดคือมาชลบุรีไม่ได้ โหดร้ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ <laughs> เป็นเมืองที่น่าอยู่จริงฮะ
ครับผม
มีทั้งกลางวันกลางคืนมีสถานที่ท่องเที่ยวหมดนะครับ
ครบเลยเป็นเมืองแห่งแสงสีทั้งกลางวันและกลางคืน
ครับครบแล้วก็ แล้วก็ไม่มีอะไรอ่ะไม่มีของแพงมากอย่างที่คิดนะฮะมาอยู่กันได้ลงโรงแรมอะไรเขาก็พัฒนาขึ้นผมว่านะ
ครับผมนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของความปลอดภัยครับที่นี่ต้อนรับแบบเป็นมิตรอย่างแท้จริงนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ต้องขอขอบคุณ ครับ ครับสวัสดีครับ
นี่คือเรื่องราวเด็ดๆที่ชลบุรีที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้กับทีเด็ดเมืองไทยนะครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวเด็ดๆรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยในช่วงทีเด็ดกทมครับกับช่วงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับคุณผู้ชมครับครั้งหนึ่งสังคมของเราเคยมั่นใจกับคำว่า ไอ คิว มากจนเกินไปนะครับจนกระทั่งกลายเป็นมาตรฐานในการวัดความรู้ความสามารถของเด็กๆครับและยังมุ่งหวังนะครับและเน้นให้เด็กนั้นพัฒนาทางด้านของวิชาการจนมากเกินไปครับจนกระทั่งลืมพัฒนาทักษะทางด้านอื่นๆของเด็กควบคู่ไปด้วย แต่มาวันนี้ครับ ไอ คิว หรือว่าความฉลาดทางเชาวน์ปัญญาไม่เพียงพอที่จะทำให้คนเราประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิตได้เสมอไปครับซึ่งที่ผ่านมามีงานวิจัยที่พูดตรงกันครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้มักจะมี อี คิว ที่ดีอีกด้วยครับ
แข่งกีฬาฟุตบอลที่เวียดนาม สอง ปีค่ะ แล้วก็ไปแข่งที่สวีเดนมา สาม ปี ที่เวียดนามได้เหรียญทองมา หนึ่ง เหรียญค่ะ แล้วก็ที่สวีเดนได้เหรียญทองมา สอง เหรียญ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเล่นฟุตบอลก็คือได้พัฒนาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
เคยไปแข่งที่อยู่ในละแวกอาเซียนเนี่ยคือกีฬานักเรียนอาเซียนนะคะชนะเลิศเลยค่ะที่หนึ่งของอาเซียนเลยค่ะก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมาเล่นกีฬากันนะคะจะได้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงที่สำคัญจะได้เป็นทีมชาติด้วยค่ะ
เคยไปแข่งขันที่สำนักการศึกษาครับ ได้รับรางวัลคิดสร้างสรรค์อันดับสอง ฝึกให้เรามีสมาธิมีทักษะทางศิลปะมากขึ้น ทำให้เรามีความรู้ทางด้านต่างๆด้วยครับ
ดังนั้นนะครับกรุงเทพมหานครจึงได้มอบหมายให้ทางสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครจัดให้มีโครงการสุดยอดเด็กเก่งแห่งกรุงเทพมหานครหรือว่า บี เอ็ม เอ Top Talent สองพันสิบสาม ขึ้นมาครับและวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนวิชูทิศครับมาดูกันว่าโรงเรียนนี้นะครับจะจัดกิจกรรมอะไรเข้ามาบูรณาการในการพัฒนาความสามารถของเด็กๆกันบ้างครับ
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อาจจะเก็บอีกต่อไป Let it go when I rise like the break of dawn.
ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถแล้วนะครับซึ่งก็คือน้องจินนี่กับน้องเน่นั่นเองใช่ไหมสวัสดีครับทั้งสองคนเลยเมื่อสักครู่นี้มาฝึกร้องเพลงใช่ไหมจินนี่น้องเน่เล่นเล่นอุปกรณ์อะไรครับ
คีย์บอร์ดค่ะ
เราอยู่ในห้องซ้อมดนตรี
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นมาเพื่อที่จะมาพัฒนาศักยภาพของพวกเราใช่ไหมนะอันนี้คือสานต่อมาจากโครงการ บี เอ็ม เอ Top Talent สำหรับกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นมาเพื่อที่จะมาพัฒนาศักยภาพและความสามารถของเรานอกเหนือจากดนตรีแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
ด้านกีฬายิมนาสติกค่ะ
อ๋อแล้วมีอะไรอีก
มีด้านนาฏศิลป์แล้วก็มีวิชาการด้วยค่ะ
อืม จินนี่เคยไปประกวดอะไรบ้างครับ
เคยไปประกวดของโครงการทักษะด้านดนตรีค่ะ
ตอนนั้นไปแข่งเกี่ยวกับอะไรครับ
ยิมนาสติกกินนารีค่ะ
สำหรับเนตรเคยไปประกวดอะไรบ้างครับ
เคยไปประกวดของ เค พี เอ็น เหมือนกันค่ะเป็นการประกวดแข่งขันคีย์บอร์ดค่ะ
อืม อืมมีใครได้รางวัลอะไรติดไม้ติดมือมาบ้างไหม
ได้ผ่านเข้ารอบออดิชั่นแล้วก็ไป final ค่ะ
นี่แหละครับ
ผ่านสิบโรงเรียนแรกค่ะ
คิดว่าได้ประโยชน์อะไรบ้างครับจากการที่เรามาเข้าร่วมกิจกรรมในการพัฒนาความสามารถที่โรงเรียนจัดให้ครับ
ได้โอกาสให้แสดงความสามารถพิเศษค่ะ
น้องเนตรล่ะครับเป็นไงบ้างได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
เป็นการฝึกเข้ากับเพื่อนนะคะการสามัคคีกันในการเล่น
อ๋อ
อยากให้เพื่อนๆน้องๆที่สนใจนะคะหันมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะแล้วเพื่อจะได้ มีทักษะทางด้านต่างๆ
ฝากถึงทางกทมนะคะ อยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ไปตลอดนะคะ อยากให้นักเรียนและพี่ๆน้องๆได้ มีโอกาสแสดงความสามารถค่ะ
และต่อจากนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับคุณครูครับไปดูกันว่าคุณครูนะครับมีเทคนิคและวิธีการอย่างไรในการส่งเสริมและเพิ่มเติมศักยภาพให้กับเด็กๆเหล่านี้ครับ
Let it go, let it go. When I rise like the break of dawn.
สวัสดีครับคุณครูต้นครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณครูต้นครับคุณครูต้นมีโอกาสเป็นคุณครูพี่เลี้ยงในการส่งเด็กไปแข่งขันในโครงการเด็กสุดยอดเด็กเก่งแห่งกรุงเทพมหานครหรือว่า
ครับ ใช่ครับ ครับ
บี เอ็ม เอ Top Talent ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับเด็กๆเนี่ย เขามีวิธีการเตรียมความพร้อมหรือว่าวิธีการฝึกฝนเพิ่มเติมศักยภาพของพวกเขายังไงบ้างครับ
ครับ ปัจจุบันเนี่ยเด็กๆเขาจะมีความรู้ทางด้านไอทีนะครับก้าวล้ำกว่าคุณครูมากเลยเด็กๆก็จะไปหาข้อมูลนะครับในเรื่องที่ตนเองที่จะไป
อืม ครับ แข่งขัน
แข่งขันแล้วก็เป็นความรู้พื้นฐานที่จะไปต่อยอดในการที่จะไปแข่งขันในรอบของ
ครับ
บี เอ็ม เอ Top Talent นะฮะ
ครับผมทางโรงเรียนวิชูทิศได้ส่งเด็กเข้าร่วมการแข่งขันในประเภทอะไรบ้าง
เกือบทุกประเภท
ครับ
ก็จะมีอย่างเช่นอ่านออกเสียงและกล่าวสุนทรพจน์
อันนี้คือในส่วนของ ไอ คิว หรือเปล่า
ใช่ครับไอคิว
ครับผมอ๋อ
อ่าแล้วก็มีคอมพิวเตอร์
ครับผม
นะครับการออกแบบโปรแกรมนะครับคณิตคิดเร็ว
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีตอบปัญหาภาษาอังกฤษ อี คิว ก็จะมีการแข่งขันหมากล้อมประโยชน์ที่ได้จากโครงการนี้เลยนะครับอันดับแรกเลยนักเรียนสามารถที่จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ครับ ครับ
ครับนี่เลยอันดับแรกที่สำคัญที่สุดแล้วก็นักเรียนสามารถที่จะดึงศักยภาพของตนเองซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่มีเวทีและไม่มีกิจกรรมหรือโครงการใดๆที่จะมารองรับตรงนี้พอเกิดโครงการนี้เกิดขึ้นเด็กๆได้ทราบเลยว่าสิ่งที่นักเรียนมีศักยภาพเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วจะพัฒนาไปได้ยังไง
ขอบคุณคุณครูต้นมากๆเลยนะครับได้มาคุยกับคุณครูต้นเนี่ย
ครับ ครับ
ได้เห็นในความตั้งใจจริงนะครับในการที่จะปลุกปั้นเด็กคนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าเด็กคนอื่นๆนะครับให้มีทักษะทางด้านการพัฒนาของตัวเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสมองหรือว่าทางร่างกาย
ครับ ครับ
ไอคิวหรือว่า
ครับ
อี คิว นะครับได้เห็นว่าเด็กๆนั้นเขาได้พัฒนาจริงๆและเขาก็มีความสุขในการได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ ครับผมขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืนกันครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วสัปดาห์หน้าต้องกลับมาติดตามกันนะครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนโรงเรียนใดในสังกัดกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Thought crystallizes like an icy blast.
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้
ปิดท้ายนะครับคำคมทีเด็ดในสัปดาห์นี้นะครับขออนุญาตอัญเชิญพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาฝากปิดท้ายครับการทำความดีนั้นยากและเห็นผลช้าแต่ก็จำเป็นต้องทำเพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายก็จะมาแทนที่และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้สึกตัวแต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลังในการสร้างเสริมและสะสมความดีขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับเวิร์กช็อปชั้นสี่ Executive Tower โรงแรม Holiday Inn พัทยาและเสื้อผ้าพิธีกร Pacific Union กลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับเรื่องราวความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทยสวัสดีครับ
Hey girl. Yup, she's here. You're not gonna believe this. She's wearing exactly what you were wearing last week. No, I'm serious. Would I joke about that? Please. I know.